สามจุดห้า
โอ้ผมว่าน่าจะอยู่ประมาณ
เอาลุ้นๆเอาเอา
สามสอง
ผมเล่นสามจุดห้า
เออไป ไปต่อครับผม ไม่ให้กินเลยมาหาอยู่ถึงยุคแพร่เนี่ยโอ้ได้ปลามาแล้วนะ
โอ้ยเจ้านี่เนาะ นอนอยู่เปรซื่อๆ ไฟกระดังแล้ว ปลานี่เป็นยังคือบ่เฮ็ดล่อโอ้สวยลิ
หิวเข่าลูกพี่
หิวข้าวเดียวไปเฮ็ดนี่นี่ นี่ ยิ่งก็ยิ่งให้แล้ว ไฟกระดังให้สิว่านอนถาซะแตกอย่างเดียวมันเป็นไปบ่ได้
นอน
สิมาเอาเปรียบกันเกินไป โอ้สวยลิลุก
เมื่อคืนก็เฮ็ดให้กินแล้วเมื่อคืนนี่ก็เฮ็ดให้มันก็เฮ็ดอีกได้เมื่อไหร่บ่
มื้อคืนเจ้าเฮ็ดให้ข่อยกิน
เจ้าเฮ็ดให้ข่อยกิน
เออมื้อนี้สิให้ข่อยเฮ็ดให้กินอีก
แม่น
โอ้ยไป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 ใส่ก็ไปไป
เมนูแซ่บๆเด้อเอาเด้อ
บ่ต้องกินดอกบ่ต้องกินดอก
เอาแซ่บๆเด้อลูกพี่
คันจะกินกับลูกมาเฮ็ดบ่ต้องบ่ต้องมานอนอยู่จังซี่ มันเอาเปรียบกันเกินไป
เอาแซ่บๆเอาแซ่บๆเด้อลูกพี่
บ่ดี ถ้าทำอย่างนี้เนี่ย เอฟ ซี ยศพิญโย จัดการเลย ทัวร์ลง อืม อย่าลืมนะประธานห้างเขาทัวร์ลงแล้วนะเรื่องนี้นะอย่านะ ผมบอกเลยผมไม่ได้พูดเล่นนะผมพูดจริงๆนะ ปอบดำก็โดนทัวร์ลงแล้วนะมาลุกมาเฮ็ดเดี๋ยวนี้
โอ้ย หิวเข่าเด้ว่ะ
มาลุกมานี่แหละมาซอยซอยแล้วก็หั่นไว้เดี๋ยวค่อยสิไปล้างกระทะให้ ต้องร่วมด้วยช่วยกันไม่ใช่ว่าจะมานอนรอซิแตกขนาดนี้
เอา ซอยกับซอยเอา
เออ ดำน้ำค่อยก็ดำแล้ว เออ
นี่ ซอยให้เอามา
ใส่เฮ็ดหยังแว่นน่ะ
โคตรเข่าตา
โอ้สวยดี ปลานิลตัวนี้ไซส์ใหญ่อยู่นะ
เอาผมมาพี่น้องครับวันนี้เรามากับยศพินโย มาดำน้ำยิงปลากันที่อ่างเก็บน้ำสักที่หนึ่ง ปลาโคตรใหญ่
ใหญ่จริงๆ
อันนี้คือเราดำแป๊บเดียว
อืม
เราได้มาตัวหนึ่งแล้วเรารีบขึ้นมา ทำกินเลย
อยู่เขา
หิวเขาบริเตรียม
ใหญ่บ่ใหญ่บังเด้อ
อย่างเงี้ยมาเลยครับเนาะมึงเหรอ
ใหญ่มาก สองอัพเนาะ
ครับลองอัพ
สองโลกว่า ปลานิลใหญ่จริง
ใครอยากมาดำน้ำยิงปลาแบบนี้ก็ ทักมาหายุพินโย
ข่อยบ่ได้มันไอ้เจ้าบ่ได้มันข่อยข่อยน่ะมันเจ้า
เอามา
เออ
ของเสียบ
อืม
หายไปเลย
แต่แหนมหลายเนาะน้องนี่เนาะ
เนี่ยหลายเลยปลาไม่กินเลย ปลาแบบ
แหนเยอะมากสะอาด
อืม
ใส่กระเทียมออกไป ชี
อืม
ครับ
อร่อยเฉย
อืมคำ
อันนี้ก็ซุปด้วยนี่
ตัวหนึ่งเนี่ยทำกินแค่ครึ่งตัวนี่สองคนอิ่มนะครับ
อืม
แม่ค้าบอก
แต่ถ้าปลาปลาตลาดก็หกสิบเจ็ดสิบ
ใช่ อันนี้โลละร้อยตัวละสามโลนี่ก็สามร้อย
อืม
คือ ถ้าวันหนึ่งเราหายสักห้าตัวนี่เราได้ได้คนหนึ่งพอดีนะ
หึ
พันหาไหม
อะไร
พันหาเนี่ยพันหาพอดี
อ๋อ
<laughs>
คุณนี่คิดไปเรื่อย
ผมไม่ได้คิดเลยเจ้าคิดคือข่อยบ่
อืม